ยินดีต้อนรับสู่ CityTrailTalk Podcast ตอนที่ 221 Jack Daniels 5K ถึง 15K Training Plan วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักโปรแกรมซ้อมระยะกลางที่พิสูจน์แล้วทั่วโลก แผนซ้อมที่ผสมผสานวิทยาศาสตร์ การวิ่ง เข้ากับการจัดโครงสร้างภาระฝึกอย่างแม่นยำ เหมาะสำหรับนักวิ่งที่อยากวิ่ง 5K ถึง 15K ได้เร็วขึ้น และเข้าใจว่าร่างกายพัฒนาอย่างไร พร้อมแล้วไปลุยกันครับ
ยินดีต้อนรับสู่ CityTrail Talk Podcast สำหรับนักวิ่งที่อยากวิ่งเก่งขึ้นด้วยวิทยาศาสตร์และความเข้าใจร่างกายจริง ๆ วันนี้คือ episode 221 และเราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในแผนซ้อมระดับตำนานของโลก Jack Daniels 5K to 15K Training Plan โปรแกรมที่ช่วยนักวิ่งหลายล้านคนวิ่งเร็วขึ้น โดยอาศัยหลักการสรีรวิทยาที่แม่นยำ และโครงสร้างการซ้อมที่พิสูจน์แล้ว เอาล่ะครับ จากข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับแผนซ้อมของ Jack Daniels ที่เราได้ดูกันมาเนี่ย บอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่แค่ตารางวิ่งธรรมดาธรรมดา
ไม่ใช่เลยค่ะ มันลึกซึ้งกว่านั้นมาก
ใช่ครับ มันคือปรัชญาการซ้อมเลยก็ว่าได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า หัวใจของแผนระดับตำนานสำหรับระยะ 5-15 กิโลเมตรเนี่ย คืออะไรกันแน่ ประเด็นแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะ คือ Jack Daniels ไม่ได้เรียกการแข่งระยะ 5-15K ว่าแค่เข้มข้น
อืม
แต่เขาใช้คำว่า หนักหน่วง หรือบางทีก็โหดร้ายเลยด้วยซ้ำมันต่างจากการวิ่งระยะอื่นยังไงทำไมเขาถึงใช้คำแรงขนาดนั้นครับ
เป็นการเปิดประเด็นที่ดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย คือความเหนื่อยของการวิ่งแต่ละระยะมันไม่เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเราพูดถึงการวิ่ง sprint หรือระยะสั้นมากๆ อย่าง 1,500 เมตร ความเจ็บปวดมันคือสงครามแลคติก หรือ lactate battle
อ๋อ ที่กล้ามเนื้อจะแสบร้อนเหมือนโดนไฟเผา
ใช่ค่ะ เราจะชี้ได้เลยว่าเจ็บตรงต้นขาตรงน่อง มันเป็นความเจ็บปวดที่ระบุตำแหน่งได้ชัดเจนมาก
แต่พอขยับมาเป็น 5K หรือ 10K ศัตรูมันเปลี่ยนหน้าไป
เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ ในระยะนี้ศัตรูที่แท้จริงคือสิ่งที่เขาเรียกว่าความล้าทั่วร่างกาย หรือ Total Body Fatigue
ความล้าทั่วร่างกาย
ค่ะ มันไม่ใช่ความเจ็บปวดที่จุดใดจุดหนึ่ง แต่มันคือความรู้สึกว่าทั้งตัวมันกำลังจะดับลง มันแผ่ซ่านไปหมดจนเราบอกไม่ได้ว่า ตรงไหนเหนื่อยที่สุด มันเป็นความเครียดที่คงที่แล้วก็กัดกินไปเรื่อยๆ ตลอดการแข่งเลยค่ะ ไม่ใช่ความเจ็บที่พุ่งขึ้นมาปรี๊ดเดียวแล้วจบ
โอ้โห พอจะนึกภาพออกเลยครับ แปลว่าเป้าหมายของแผนนี้มันไม่ใช่แค่การซ้อมให้ขาแข็งแรงขึ้นเฉยๆ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่คือการฝึกให้ร่างกายกับจิตใจเราเนี่ย ทนต่อสภาวะที่มัน เหมือนจะ shutdown ตัวเองแบบคงที่เป็นเวลานานๆให้ได้
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนั้นสำคัญมาก มันคือการฝึกเพื่อรับมือกับความรู้สึกนั้นโดยเฉพาะเลย
แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะสร้างนักวิ่งที่ทนทานต่อสภาวะนี้ขึ้นมาได้ยังไงครับ โครงสร้างของแผนนี้มันวางอยู่บนเสาหลักอะไรบ้าง
มันจะมี 3 ปัจจัยหลักทางสรีรวิทยาที่แผนนี้ต้องการพัฒนาไปพร้อม ๆ กันค่ะ 1 คือ VO2 max หรือความสามารถสูงสุดที่ร่างกายจะดึงออกซิเจนไปใช้ได้ 2 คือ Lactate Threshold หรือ LT
ครับ
ก็คือ pace ที่เร็วที่สุดที่เราวิ่งได้โดยที่กรดแลคติกยังไม่สะสมจนท่วมระบบ และ 3 คือ Running Economy หรือประสิทธิภาพในการวิ่ง
ประสิทธิภาพในการวิ่ง
ค่ะ คือการใช้พลังงานให้น้อยที่สุดในทุกๆก้าว
เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้มีจุดที่ผมอ่านแล้วสะดุดนิดหน่อย คือปกติเรามักจะได้ยินว่าต้องสร้างฐานแอโรบิกหรือซ้อมเพื่อเพิ่ม VO2 max ก่อนเป็นอันดับแรก
อืม ใช่ค่ะ
แต่ในแผนของ Daniels ดูเหมือนเขาจะให้ความสำคัญกับ Running Economy ก่อนเพื่อนเลย มันไม่สวนทางกับความเชื่อทั่วไปเหรอครับ
ดีมากเลยค่ะที่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมา นี่คือความอัจฉริยะของแผนนี้เลย เขาเชื่อว่าการพัฒนา economy ก่อน เป็นเหมือนทางลัดไปสู่ความเร็ว ลองนึกภาพตามนะคะว่าร่างกายเราเป็นรถยนต์ การซ้อม R pace หรือ repetition เพื่อพัฒนา economy ก็เหมือนกับการเอาเครื่องยนต์ไปจูนใหม่ให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น
อ่าฮะ แล้วยังไงต่อครับ
พอเครื่องยนต์เราประหยัดน้ำมันขึ้น หรือก็คือ economy ดีขึ้น ที่ความเร็วเท่าเดิม เราก็จะใช้น้ำมันหรือออกซิเจนน้อยลง ผลที่ตามมาคืออะไรคะ
เราก็วิ่งได้เร็วขึ้นก่อนจะหมดแรง
ถูกต้องค่ะ เราสามารถเหยียบคันเร่งได้แรงขึ้น หรือวิ่ง pace เร็วขึ้น ก่อนที่เครื่องจะร้อนหรือกรดแลคติกท่วม พูดง่ายๆก็คือการพัฒนา economy มันช่วยยกระดับเพดาน Lactate Threshold ของเราขึ้นไปโดยอัตโนมัติเลย
โอ้โห ภาพชัดเจนมาก เหมือนอัปเกรดฮาร์ดแวร์ก่อนลงซอฟต์แวร์
ประมาณนั้นเลยค่ะ สร้างประสิทธิภาพก่อนไปสร้างพลัง
โอเค หลักการแน่นมาก แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องวิ่งเร็วแค่ไหน เพื่อจะพัฒนา Economy หรือ VO2 max นี่คือจุดที่ค่า VDOT เข้ามามีบทบาทใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ VDOT คือเครื่องมือวินิจฉัยของ Daniels มันคือค่าที่ประเมินศักยภาพแอโรบิกของเราณปัจจุบัน โดยคำนวณจากผลการแข่งขันล่าสุด เพื่อบอกว่าตอนนี้เราฟิตแค่ไหน แล้วก็แปลงค่านั้นออกมาเป็น pace ซ้อมที่แม่นยำในแต่ละโซน
ทำให้การซ้อมทุกครั้งมันตรงเป้าหมายจริง ๆ ไม่ใช่การวิ่งตามความรู้สึก
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งโซนที่ว่านี้ก็มีถึง 5 โซนเลยคือ E M T I แล้วก็ R
ใช่ค่ะ E คือ easy สำหรับฟื้นฟู M คือ Marathon Pace และ T คือ Threshold อันนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี
ขอเบรกตรงนี้ก่อนครับ E M T พอเข้าใจได้ แต่พอมาถึง I กับ R หรือ interval กับ repetition สองอันนี้มันฟังดูคล้ายกันมากเลยครับ
อืม
ในทางปฏิบัติสำหรับนักวิ่งที่สนาม มันต่างกันยังไงให้เห็นภาพชัดๆครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะนักวิ่งส่วนใหญ่ก็สับสนตรงนี้ ความแตกต่างอยู่ที่เป้าหมายแล้วก็การพักค่ะ IR หรือ Interval Training มีเป้าหมายเพื่อกระตุ้น VO2 max เราจะวิ่งเป็นเซตยาวๆ เช่น 1,000 เมตร หลาย ๆ เที่ยว โดยพักระหว่างเที่ยวไม่นานนัก
เพื่อให้หัวใจทำงานหนักค้างอยู่โซนสูงๆ
ใช่ค่ะ
ส่วน R ล่ะครับ
R หรือ Repetition Training เป้าหมายคือการพัฒนา Economy และความเร็วล้วนๆ เราจะวิ่งสั้นกว่ามาก เช่น 200 หรือ 400 เมตร แต่ที่ความเร็วสูงสุด และที่สำคัญคือ พักจนหายเหนื่อยเต็มที่หรือ full recovery
พักเต็มที่เลย
ค่ะ เพราะเราต้องการให้ทุกเที่ยววิ่งด้วยฟอร์มที่ดีที่สุด เป็นการฝึกระบบประสาทและกล้ามเนื้อให้เคลื่อนไหวอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่การซ้อมเพื่อความทนทานของหัวใจ
อ๋อ เข้าใจแล้ว R คือการซ้อมคุณภาพการเคลื่อนไหว ไม่ใช่ซ้อมความอึด ดังนั้นจึงต้องพักเต็มที่เพื่อรักษาคุณภาพในทุกเที่ยว
ถูกต้องค่ะ
ในขณะที่ I คือการซ้อมความอึดของระบบหัวใจและหลอดเลือด เลยต้องพักน้อยๆ เพื่อให้หัวใจทำงานหนักต่อเนื่อง
เป๊ะเลยค่ะ
การมี pace ที่ชัดเจนแบบนี้ก็ช่วยให้เราไม่ตกไปอยู่ในโซนเทาๆ หรือ gray zone ที่ซ้อมไปก็เหนื่อยเปล่า ไม่ได้พัฒนาอะไรเต็มที่
ถูกต้องที่สุดค่ะ นั่นคือหัวใจของการซ้อมอย่างฉลาด
โอเค หลักการแน่นมากครับ แต่พอเห็นภาพรวม 24 สัปดาห์แล้วก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะ มันเป็นเส้นทางที่ยาวนานมาก นักวิ่งต้องผ่านอะไรบ้างครับ กว่าจะไปถึงวันแข่งได้
แผนทั้ง 24 สัปดาห์จะแบ่งเป็น 4 เฟสค่ะ เฟสละ 6 สัปดาห์ แต่ก่อนจะไปดูแต่ละเฟส มีกฎเหล็กที่สำคัญมากที่แดเนียลย้ำเสมอ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บ
ในเอกสารที่อ่านเจอมีกฎเรื่องห้ามเพิ่มระยะทางบ่อยกว่าทุก 3 สัปดาห์ด้วย กฎข้อนี้ดูจะสวนทางกับความเชื่อที่ว่าต้องซ้อมให้หนักขึ้นเรื่อยๆ นะครับ มันไม่ทำให้พัฒนาการช้าไปเหรอ
นั่นเป็นกับดักที่นักวิ่งส่วนใหญ่ตกลงไปเลยค่ะ แดเนียลเชื่อว่าร่างกายต้องการเวลาอย่างน้อย 3 สัปดาห์ในการปรับตัวและดูดซับความแข็งแกร่งจากการซ้อม การเพิ่มระยะทางทุกสัปดาห์คือสูตรสำเร็จของการบาดเจ็บเลยค่ะ
อ๋อ
นอกจากนั้นยังมีกฎอีกว่า Long Run ห้ามเกิน 25%ของระยะรวมต่อสัปดาห์ ซ้อม R pace ห้ามเกิน 5%และ I pace ห้ามเกิน 8%ของระยะรวม ทุกอย่างถูกควบคุมไว้หมดเลย
เป็นการวางกรอบเพื่อความปลอดภัยจริง ๆ งั้นมาเริ่มกันที่เฟสแรกเลยครับ สัปดาห์ที่ 1-6 ช่วงสร้างฐานหรือ Foundation นี่คือทำอะไรบ้างครับ
ง่ายมากจนน่าเบื่อเลยค่ะ หัวเราะเบาๆ
<laughs> 3 สัปดาห์แรกคือการวิ่ง Easy อย่างเดียวเลยครับ เพื่อให้ร่างกายคุ้นชินกับการซ้อมอีกครั้ง จากนั้นถึงค่อยๆ เพิ่ม Long Run กับ Strides เข้ามาในช่วงครึ่งหลังของเฟสนี้ ยังไม่มีการซ้อมหนักเลยแม้แต่น้อย
พอฐานแน่นแล้วก็เข้าสู่เฟส 2 สัปดาห์ที่ 7-12 หรือ Early Quality ช่วงนี้คือตอนที่ R pace ที่เราคุยกันตอนแรกเข้ามามีบทบาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราจะเริ่มด้วยการซ้อม R Works ก่อนเลย เพื่อจูนเครื่องยนต์สร้าง Economy ให้ดีขึ้น จากนั้นถึงจะค่อยๆ เพิ่มการซ้อม T หรือ Threshold และ I หรือ Interval เข้ามา
เป็นการค่อยๆ แนะนำความเครียดให้ร่างกายรู้จักอย่างเป็นระบบ
ถูกต้องครับ เราก็มาถึงช่วงที่โหดที่สุด เฟส 3 สัปดาห์ที่ 13 ถึง 18 Specific Stress แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าหนัก
ช่วงนี้คือช่วงทดสอบจิตใจเลยค่ะ จะเน้นหนักไปที่ I training หรือ long intervals เพื่อผลักดัน VO2 max กับ LT ให้ถึงขีดสุด เป็นช่วงที่นักวิ่งจะรู้สึกว่าตัวเองฟิตที่สุด แต่ก็เหนื่อยที่สุดเหมือนกัน
คือช่วงที่เราสร้างความแข็งแกร่งที่จะใช้ในวันแข่งจริง
ใช่เลยค่ะ
และสุดท้ายเฟส 4 สัปดาห์ที่ 19 ถึง 24 คือการเตรียมพร้อมเพื่อ peak ในวันแข่ง หรือ Performance and Taper หลังจากซ้อมหนักมาขนาดนั้น เราไม่ได้แค่พักเฉยๆ ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ เราจะลดปริมาณการซ้อมหนักลง แต่ยังคงความฟิตไว้ด้วยการซ้อม T และ R ที่เบาลง แล้วก็จะมีการซ้อมแบบพิเศษที่เรียกว่า acceleration runs
Acceleration Runs
ค่ะ คือการวิ่งที่ค่อยๆ เร่งความเร็วจนจบที่ Pace I เพื่อกระตุ้นระบบประสาทให้เฉียบคม โดยไม่สร้างความล้าสะสม เป็นการลับคมมีดก่อนใช้งานจริงค่ะ
พอซ้อมมาอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ในวันแข่งจริงก็ยังมีโอกาสพลาดได้ ผมชอบปรัชญาการแข่งของเขาที่บอกว่า วิ่งด้วยสมองในช่วง 2 ใน 3 แรก แล้วค่อยแข่งด้วยหัวใจในช่วงที่เหลือ
อืม
ประโยคนี้มันหมายความว่ายังไงในทางปฏิบัติครับ
มันหมายถึงการเอาชนะอีโก้ของตัวเองค่ะ ความผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดของการแข่งระยะกลาง คือการออกตัวเร็วเกินไปในนาทีแรก
นาทีแรกเลย
ใช่ค่ะ เพราะความฮึกเหิมและอะดรีนาลีน มันคือการสร้างหนี้ออกซิเจนที่ไม่มีทางชดใช้ได้หมดในช่วงที่เหลือ การวิ่งด้วยสมองคือการคุม pace ตัวเองอย่างมีวินัยช่วงแรก แม้จะรู้สึกว่าวิ่งช้ากว่าคนอื่นก็ตาม
แล้วค่อยไปใส่เต็มที่ช่วงท้าย
ถูกต้องค่ะ พอถึงช่วงท้ายที่ร่างกายเริ่มล้าจริง ๆ ค่อยใช้หัวใจและพลังใจทั้งหมดที่มีวิ่งเข้าเส้นชัย
แล้วพอเข้าเส้นชัยไปแล้วล่ะครับ คนส่วนใหญ่มักจะดีใจแล้วก็พักตามใจชอบ Daniels มีระบบสำหรับการฟื้นฟูด้วยไหมครับ
มีค่ะ และสำคัญมากด้วย คือกฎการพัก 1 วันต่อระยะทางแข่งทุกๆ 3,000 เมตร
1 วันต่อ 3K
ใช่ค่ะ ถ้าแข่ง 10K ก็เท่ากับต้องมีวันพักฟื้นแบบ Easy Day อย่างน้อย 3-4 วันก่อนจะคิดกลับไปซ้อมหนักครั้งต่อไป การละเลยการฟื้นฟูคือการทำลายการซ้อมหลักที่ผ่านมาทั้งหมดเลย
เป็นระบบที่คิดมาครบวงจรจริง ๆ ครับ ตั้งแต่วางแผน ซ้อม แข่ง ไปจนถึงฟื้นฟู ถ้างั้นสุดท้ายนี้ถ้าจะให้สรุปสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ห้ามทำเด็ดขาดสำหรับคนที่อยากจะลองใช้ปรัชญาของ Daniels มีอะไรบ้างครับ
ขอ 4 ข้อหลักๆ ที่เป็นเหมือนกับดักเลยนะคะ
ครับ
1. วิ่งวัน easy เร็วเกินไป วันเบาต้องเบาจริง ๆ ค่ะ เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซม 2. เพิ่มระยะทางรวมเร็วกว่ากฎทุก 3 สัปดาห์ อันนี้คือทางตรงไปสู่การบาดเจ็บ 3. ข้ามการซ้อม R pace ในเฟส 2 เพราะคิดว่าไม่สำคัญ มันคือรากฐานของประสิทธิภาพทั้งหมด และข้อสุดท้ายไม่ยอมพักฟื้นหลังแข่งตามกฎค่ะ
การมีวินัยในการพัก
สำคัญไม่แพ้การมีวินัยในการซ้อมเลยค่ะ
ชัดเจนมากครับ หลังจากที่เราเจาะลึกแผนนี้กันมาทั้งหมด มันทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดขึ้นมาอย่างหนึ่ง แผนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการซ้อมให้หนักขึ้น แต่เป็นเรื่องของการซ้อมให้ฉลาดขึ้นด้วยความแม่นยำสุดๆ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังไปคิดต่อก็คือ เป้าหมายในการซ้อมของเราคือการพยายามเป็นคนที่อึดขึ้น หรือเป็นคนที่ฉลาดขึ้นกันแน่ เพราะปรัชญาของ Jack Daniel ดูเหมือนจะบอกเราว่า การเลือกเส้นทางที่ฉลาดกว่า อาจจะเป็นเส้นทางที่แข็งแกร่งกว่าในท้ายที่สุด ขอบคุณที่ฟัง City Trail Talk ใน episode 221 หากข้อมูลวันนี้ช่วยให้คุณเข้าใจการซ้อมระยะ 5-15 กิโลเมตรมากขึ้น อย่าลืมกลับไปทบทวน pace ของตัวเอง และค่อยๆ ใส่วินัยลงไปในทุก session แล้วเจอกันในตอนต่อไป ที่เราจะพาคุณฝึกซ้อมด้วยวิทยาศาสตร์ที่ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอให้ทุกก้าวของคุณเต็มไปด้วยพลังและความหมายครับ
ขอบคุณที่ติดตาม CityTrailTalk Podcast ตอนที่ 221 หวังว่าโปรแกรม 5K ถึง 15K ของ Jack Daniel จะช่วยให้คุณเข้าใจการซ้อมเชิงสรีรวิทยามากขึ้น อย่าลืมกดติดตามบน Spotify และ YouTube เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ ทุกสัปดาห์เราจะพาคุณไปเรียนรู้วิทยาศาสตร์ การวิ่งอย่างเข้าใจง่ายและใช้ได้จริง แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ